ก็ยังอยู่งาน aas ยังอยู่เค้าป้อนกันอยู่เลยทุกคนก็เอาเอา่เอน่ารักความน่ารักความชัดเจนภาพชัดไอ้ที่พูดเนี่ยคือที่พี่พเอามาลงให้ดูอีกเพราะว่า คือเขาเอาลงแล้วมันก็ดูไม่ยังเอาลงไม่หมดมั่งอะไรมั่งคือแบบว่าก็เอามาลงให้พวกเราดูความน่ารักของน้องทั้งสองคนดูสิทุกคนความอยากให้เขากิน,น่ะป้อนแล้วป้อนอีกค่ะพ่อคุณเกินไปอ,อยากให้เขากินสายซัพพอตดีมากดีเลิศธนโดดเนี่ยคือแบบนัมเบอร์วันจ้ะเรื่องซัพพอร์ตเนี่ยต้องยกให้เขาความน่ารักของนางคือห่างกันไม่ได้เลยเนาะเวลาอยู่ด้วยกัน น่ารักอะ่ะยังนึกถึงคำพูดแม่เบนอยู่เลยเนาะที่แอคปัดมันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปว่าแม่แบบว่าเอาพอลูกโด่งดังแล้วเหยียบอีกคนหนึ่งเลยละอะไรอย่างเงี้ยเหยียบเหมือนเหยียบธนดนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมชอบในคำพูดของแม่แม่เป็นคนดึงลูกซ่งของคนของแม่ขึ้นมาแล้วด้วยเหตุผลอันใดแม่ถึงต้องทำลายเขาทั้งสองคน ฟังแล้วน้ำตาจะไหลคือแบบว่าแม่พูดดีมากแม่เป็นคนดึงลูกของแม่ทั้งสองคนขึ้นมา <c oughs> มันต่ำใจอะทุกคนคือแบบอึ๋เลยอะสะอึกเอึกกเลย <c oughs> โอ้ยน่ารักยังน่ารักกับเขาสองคนอยู่เลยอะทุกคนเขาน่ารักจริงๆ

เธอจาไม่ไว <onz> ้ขอได้ใจมันคิดไกลไม่รู้ว่าเธอจะคิดจะแก้ลกใจในตาันขอหาฟ้าเพื่อนคนนี้กลายเป็นลบ AIS เล็บ AIS มักจะโอ้ยเล็ม่คนนีก็มีล็บ AIS มักจะเมโลดี เออมัฉาเมัทฉาเมโลดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัทฉาี่มึงือแก้วของผมครับเออนี่มันาป็นเ่าฮเกฮ่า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 ฮา่า่าฮ่าฮงาฮาฮิ่อฮอาฮ่าฮ่าาฮ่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 า่าาฮ่าาฮ่า่าาฮาปา่าฮ่าาฮ่่าฮ่าฮา่าว่าฮ่่อ่า่ เดี๋ยวองเขาจะตั Sen, contam, ้งชื่ครับเอาชาเขียวสตอรี่โ้เมนชาเขียวสตอรี่แอนเมโลดี้เพราะมันทำสเปตอนี้นะเเอ๊ะเอฟเอะมาด้วยกันเราเอะไีม้ยมาด้วยกันมาด้กันชาเขียวสตอรี่เมโลดี้ไปอีกรอบนึงเมนูชื่ออะไรนะอันไหนครับอันนี้อันนี้ ชาเขียวสตอรี่ A I S เมโลดี้ A I S มัจาะเมโลดีเอ้ยมันต้องมีคำว่าเราช่ป A I S เลิฟมัจจะเมโลดี้พอแล้วจำเลยแลพี่ต้อ อ๋อโอเคโอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่ถือเมนูตัวเองไปเติร์ยังไม่เสร็จหรออ๋อตีเฉยเฉยรอ่ติดตาเลยไปคับดีนะไปแต่ว่อไปนั่งเราเราถอดรถลาช่ะ โอล่าช็ตโอลาชาในแขนขาชูมึงมไม่ต้องมาส่งสีนตาเชิญเงยเงยยกแก้วขึ้นมาฉันโอลาช็โอลาชามาโจมแต่สักายาตระสุกริมาเชิญเงยเงยมาีกวาไ้จริันไปเพลงอยู่เร็วมากเลยที่ไปร้องได้แล้วมุดางแล้วเอาแล้วเอาแล้วจริงๆเคยฟังอ่ะ ไปอ,เอปะเคยปักไกดอยู่เพราเพลงนี้ทำมาปีแล,ล้วไม่ได้ไม่ได้ไปอัศสรกทีแล้วอีกเพลงหนึ่งโอชโอของคนร้องไก้น่าจะปล่อยต่อจากเพลงนี้